ป๊าด
สะดุดอันนี้กว่าปากแตก
อืม
แม่มามื้อเช้า
มาเช้า
บ่
บ่สวย
นอนอยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่ล่ะคุณน่ะนั่งไอ้
บ้านเพิ่นอีกอัน
เรียกมาทำไมเนี่ย
ข้างในก็มี
เกินมาก
หลังลูกมาเดี๋ยวเพิ่นกลับเขาจะมาหรือมา
ตื่นไปบุ
ก็นอนว่ะ
มันขึ้นนี่หนัก
เออเออขึ้นนี่นะ
เศร้าเลยว่าบ่
ทอดแกล้งบ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอน
ว่าใส่แว่นตามาเลยประกาศเปิดตามือเศร้านี่
บ่ได้แรงเด้ล่ะ
พอไปดูก่อนเลย
โอ้นั่งอยู่ในอ้อมแขนปานเคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ
บ่ต้องมาอยู่น้ำปู
โอ้ดูมันรู้จักกันมาก่อนเลย
ขั้นดาก
อืม
สีโซฟากับ
โอ้
เข้ากัน
ปั๊บปั๊บ
อันแขกไปแค่มาเด้อ
ป้า หยุดหยุดยาวนี่ร้านหมูกระทะเขาก็จะขายดีเนาะ
เว้ยล่มประสัน
ล่ม
ลมแห้งมาเขาอีกว่ะ
ลมแห้งกว่า
พ่อพ่อหยุดปุ๊บล่มกับมาบ่
บ่
อยู่บ่ได้เล่นเลย
นี่
อยู่ปุ่นกับไทยพี่น้องมากคือกันเด้ครับ
เอ้า
ไทยพี่น้องอันสาวหน่อยเป็นหนแพง
บ่
ครับ
แล้วเพิ่นจะมามา
นัดกันนั่นตอนแรกจะเสียเขาไปนี่
เขาหันพ่อมาอีแม่ก่อนหันพ่ออีแม่ก่อนเพราะว่าไอ้น่ะสิแรง
วันนี้ไอ้ซุ่มไอ้ต้น ซุ่มไอ้กิน ซุ่มไอ้ปลายซุ่มไอ้ตันกู้ไก่
โอ้
อยู่พุ่น
อยู่พุ่นอ่ะ
ครับ นัดกันมื้อแรง
มื้อแรงมาเนี่ย
มื้อแรก
นัดกันมื้อแรงไปพุ่นไป
โอ้มื้อแรงไปพุ่น
มาพี่เหรอ
มื้อเช้าเขาจะว่าพี่แล้วก็ไปพุ่น
ก็จะสิไปนอนถ่าย
ครับ
รู้ได้ว่าเดี๋ยวไปหาไอ้ก่อนค่อยเสียนกลับมาไหม
บัดนี้เพิ่นอ๋อสาวหน่อยแสดงอยู่ระยองมืออื่นบ่
หวยเปิง
บ่อยู่ให้เพิ่งครับ
หมู่เพิ่งอยู่
ใกล้ๆสมเด็จ
กาฬสินธุ์อ๋อเออเออเออ
เขาเจ้าก็เลยพากันไปพักอยู่หันก็เลยสิแวะ
แล้วแล้วจากนี้ไปไกลบ่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ลอยกว่าอยู่ครับ
ลอยกว่า
ลอยกว่าโลครับ
ฟ้าบอกพระเอกนางเอกฮอตดีกับ
มื้อเช้าพากันมาบ่ได้หรอกพวกหลายตื่นน่ะเก้าโมงก็ยัง
ก็
พวกหลาย
เอ๊ะร้านอาหารนี่มันเป็นมีดนตรีเพื่อชีวิตนำบ่
อันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จ้ะ
เสาร์ชอเสาร์อาทิตย์โอ้แปลว่าถ้าจะไปได้ฟังเพลงแบบนั้นต้องเป็นเสาร์อาทิตย์